ชนาธิปสู้ต่อแฟนบอลญี่ปุ่นและไทยส่งกำลังใจให้เต็มที่ด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่หวดนาโกย่าแกรมปัสอีกหนึ่งเกมสำคัญที่แพ้ไม่ได้โอนิกิมั่นใจนักเตะเอาอยู่ชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกต่อสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของคาวาซากิฟรอนตาเล่และพี่เจชนาธิปกับเส้นทางในการลุ้นแชมป์เจลีกกันหน่อยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเจลีกนัดกลางสัปดาห์ต้องมาพูดถึงกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับในกลางสัปดาห์นี้มีฟุตบอลเจลีกลงแข่งขันนะครับแล้วก็จะส่งผลโดยตรงต่อการลุ้นแชมป์เจลีกนะครับเพราะว่าทีมอันดับหนึ่งและอันดับสองอย่างมารินอสกับฟรอนตาเล่จะลงแข่งขันนัดตกค้างพร้อมกันนะครับไปดูโปรแกรมกันหน่อยทาง Facebook และ YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเต็มที่นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนคือวันพุธนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นเกียวโตซังงะนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับมารินอสเริ่มกลับมาเก็บชนะได้อย่างต่อเนื่องแต่นั่นคือเกมในบ้านเกมนอกบ้านของเขายังมีปัญหาอยู่เจอเกียวโตซังงะที่สถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยน่าดูมากๆแล้วก็มีทางฝั่งอุระวะเจอกับเซเรโซโอซาก้านะครับคู่นี้ ห้าโมงครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube บี จี Channel แล้วก็คู่เอกเลยนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของสยามสปอร์ตติดตามกันเราจะมาคุยถึงคู่นี้เลยครับฟรอนตาเล่ของพี่เจชนาธิปบุกไปเยือนนาโกย่าแกรมปัสแน่นอนนะครับสถานการณ์ในทีมของพี่เจชนาธิปต้องบอกว่ายังคงต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมต่อไปนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าโอนิกิไว้ใจในนักเตะตัวหลักที่ส่งลงไปเล่นและปรากฏว่าหลายๆคนโชว์ผลงานได้ดีซึ่งพี่เจชนาธิปก็ต้องโชว์ผลงานในการฝึกซ้อมแล้วก็รอโอกาสจากโทรุโอนิกิต่อไปโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยทำเอาแฟนบอลชาวไทยอย่างเราค่อนข้างเซ็งอย่างมากนะครับที่โอนิกิเนี่ยส่งพี่เจชนาธิปลงไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซึ่งหลายๆคนก็มองว่าโหน่าจะส่งลงมากกว่านี้หรือเปล่าบอลมันขาดลอยแล้วนะครับแต่ทางฝั่งของโอนิกิเขาก็มั่นใจในแท็กติกของเขาก็ส่งลงไปเวลานั้นนะครับซึ่งพี่เจชนาธิปเนี่ยหลังจบเกมถ้าใครได้ดูบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาอยู่ใน squad ทีมนะครับถึงแม้จะเป็นตัวสำรองก็ตามแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นถึงแม้จะไม่มากแต่เขาก็พร้อมจะทำทุกวินาทีให้คุ้มค่าซึ่งเขายังคงสู้ต่ออย่างเต็มที่และพร้อมที่จะ กลับมาอยู่ใน squad ของทีมฟรอนตาเล่และลงสนามให้ได้เขายังทุ่มเทอย่างเต็มที่จริงๆนะครับซึ่งพอหลังจบเกมนั้นเนี่ยผมเห็นแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยต่างคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันเยอะมากๆเข้าใจว่าตอนนี้พี่เจเจองานที่ท้าทายที่สุดในชีวิตอาชีพการค้าแข้งในการแย่งตำแหน่งในทีมฟรอนตาเล่เพราะฟรอนตาเล่อุดมไปด้วยนักเตะคุณภาพนะครับแล้วก็โอนิกิเขาก็เรียกได้ว่ามั่นใจใน squad ที่เคยคว้าแชมป์มาด้วยกัน แต่แฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้เยอะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นแรงผลักดันให้กับพี่เจเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากผมเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับที่เรา support พี่เจชนาธิปแบบเต็มที่แล้วก็ให้เขาสู้แบบสุดความสามารถซึ่งพี่เจได้รับกำลังใจจากนั้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แต่เกมที่เจอกับนาโกย่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นตัวจริงยังคงยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าโอนิกิอย่างที่ผมพูดไปว่าเขากำลังเชื่อมั่นใน squad สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่กำลังลงสนามนะครับแต่คือผมต้องพูดอย่างนี้ว่าฟรอนตาเล่เขาเป็นทีมที่บอกเลยว่าการแข่งขันภายในทีมสูงมากโดยเฉพาะการฝึกซ้อมถ้าเกิดใครทำการฝึกซ้อมได้ดีและกลับมาได้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นตัวจริงยกตัวอย่างแบ็กซ้ายในเกมล่าสุดที่ทางฝั่งฟรอนตาเล่ส่งลงอย่างซาสกิเนี่ย หายไปหกเกมครับกลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็เล่นดีแล้วก็มีสิทธิ์ได้ยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงชูอัลสมิธที่ช่วงแรกอาจจะเล่นไม่ค่อยดีแต่ช่วงหลังพอเล่นดีก็กลับมายึดเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโอกาสในทีมของพี่เจชนาธิปกับฟอนตาเล่ยังเปิดกว้างอยู่มากๆนะครับเพราะว่าเขาพร้อมจะสับเปลี่ยนเหมือนกันถ้าเกิดสมมติใครฟอร์มตกก็พร้อมจะเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาแทนที่ยกเว้นนักเตะบางคนที่เป็นตัวหลักๆที่แบบขาดไม่ได้ประมาณนี้นะครับขณะที่เกมนี้โทรุโอนิกิ เขาบอกก่อนเกมว่าเขาก็โฟกัสอย่างเต็มที่ในการเจอกับนาโกย่าต่อด้วยเจอเรโซซึ่งเป็นเกมเยือนเขาก็มุ่งมั่นนะครับจะเก็บหกแต้มเต็มให้ได้เพื่อจะลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกต่อแต่เขายอมรับว่าไม่ง่ายแต่เขามั่นใจว่านักเตะฟรอนตาเล่หลายๆคนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีน่าจะเอาอยู่และน่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับ ผู้เล่นหลักๆที่น่าจะลงของฟรอนตาเล่ในเกมนี้คงไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับประตูก็จองซองระยองแนวรับก็เจเซลกับโชโกะทานิกุจิขวาก็ยามาเนะซ้ายก็น่าจะเป็นซาสกินะครับ ขณะที่ตรงกลางก็เคนโตะ ชอสุมิตแล้วก็วากิซากะแนวลุกมาซินโยแล้วก็เคชิเนนรวมไปถึงอีเอนากะนะครับส่วนพี่เจชนาธิปผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ใน squad ทีมแหละแต่อยู่ที่ว่าจะได้ลงมากกว่าเดิมหรือเปล่าก็รอติดตามนะครับซึ่งนักเตะตอนนี้ที่แฟนบอลญี่ปุ่นกำลังชื่นชมว่ากำลังช่วยฟอนตาเล่กลับอยู่ในทิศทางที่ดีอีกครั้งคือเอียนากะนะครับเอียนากะเนี่ยถึงแม้ปัจจุบันอายุจะสามสิบหกปีแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยเป็นกำลังหลักให้กับฟอนตาเล่อย่างต่อเนื่องปีนี้ทำไปสิบประตูกับอีกสี่แอสซิสต์หลายคนอาจจะมองว่าเขาค่อนข้างช้าไปหรือเปล่าแต่ต้องยอมรับนะครับว่าฟุตบอลสไตล์ของฟอนตาเล่เนี่ย เอียนากะเขาเป็นแบบส่วนร่วมเบอร์หนึ่งในแนวรุกของทีมแล้วเขาก็จะเน้นดึงจังหวะแต่เวลาบอลออกจากเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่พี่เจชนาธิปเนี่ยนับถืออย่างมากสำหรับอากิซังนะครับล่าสุดเนี่ยอากิซังหรือว่าเอียนากะเนี่ยเขาได้รับคำชมจากสื่อบราซิลนะครับอย่าง Global eSport เนี่ยเขาบอกเลยว่าเอียนากะเป็นนักเตะที่ เก่งที่สุดคนหนึ่งของฟุตบอลเจลีกณตอนนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอายุเอียนากะยังไม่เยอะเนี่ยคงได้กลับไปติดทีมชาติญี่ปุ่นแล้วแต่ด้วยอายุที่เยอะแล้วก็คงจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าในเจลีกเขาคือระดับท็อปและปีนี้เขาสามารถท้าชิงตำแหน่ง เอ็ม วี พี ได้เลยและเขาเป็นนักเตะที่แฟนบอลยอมแล้วว่าเล่นได้คุ้มราคาตั๋วมากที่สุดอันนี้เป็นคำพูดจากสื่อบราซิลนะครับก็รอติดตามเอียนากะก็จะเป็นกำลังหลักเหมือนเดิมเนี่ยตัวจริงของฟอนตาเล่ก็ประมาณนี้ไม่ได้สับเปลี่ยนอะไรมากนะครับส่วนนาโกย่าแกรมปัสคู่ต่อสู้ของคาวาซากิฟอนตาเล่ปัจจุบันพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่สิบนะครับมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มผลงานช่วงหลังภายใต้การคุมทีมของเคนตะฮาเซงาวะดูดีขึ้นนะครับ เล่นมาห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะถึงสองเสมอสองแล้วก็แพ้เพียงหนึ่งนะครับนักเตะเริ่มลงตัวมากขึ้นนาโกย่าเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเกมโต้กลับโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของมาเทอุสนี่เป็นปีกชาวบราซิลแล้วก็กองหน้าความเร็วสูงอย่างเคซุเกะนากาอิแดนกลางเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับเป็นโชอินากากิ ส่วนแนวรับก็จะมีในส่วนของประตูอย่างมิเชลลังเกลักนะครับก็ถือว่านาโกย่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่แต่ผลงานที่เจอกับฟอนตาเล่ช่วงหลังเนี่ยนาโกย่าค่อนข้างแพ้ทางนะครับเกมแรกเนี่ยที่เจอกันนะครับฟอนตาเล่ชนะนาโกย่าหนึ่งต่อศูนย์เกมนั้นถ้าใครได้ดูพี่เจชนาธิปเป็นตัวจริงแล้วก็จ่ายให้มาซินโยยิงประตูเข้าไปเป็นแอสซิสต์แรกของพี่เจกับฟอนตาเล่ในเกมนั้นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะได้กลับมาหรือเปล่าเพราะผลงานเกมแรกดีนะครับขณะที่ห้าเกมหลังสุดเจอกันฟอนตาเล่ชนะนาโกย่าสี่เกมนะครับและแพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะซึ่งผมมองว่าฟอนตาเล่ในฤดูกาลนี้ เวลาเขาเจอกับทีมระดับที่แบบเป็นทีมใหญ่ด้วยกันถ้าคุณสังเกต พวกเขามักจะไม่ค่อยพลาดนะครับเขามักจะเอาชนะได้มักจะเก็บสามแต้มได้อย่างเช่นนัดล่าสุดที่เจอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ย ก็ชนะได้เลยแบบขาดลอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่กลัวเจอทีมใหญ่ด้วยกันแต่ทีมใหญ่ที่เจอฟอนตาเล่เนี่ยค่อนข้างจะเกรงในศักดิ์ศรีระดับหนึ่งนะครับถ้าคุณไปสังเกตอย่างมารินอสอย่างคาชิมะอะไรพวกเนี้ยมักจะโดนหมดแต่นี่มันเกมเยือนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าฟอนตาเล่ไม่ง่ายที่เจอกับนาโกย่าที่เป็นปีที่เขาเล่นบอลแบบค่อนข้าง balance ทั้งเกมรุกและเกมรับปกตินาโกย่าเป็นทีมที่เกมรับดีมาก แต่เกมรุกไม่ค่อยดีแต่ปีนี้ balance มากขึ้นแล้วก็เพิ่งกลับมาดีในช่วงหลังแต่ผมว่าฟอนตาเล่น่าจะเอาอยู่นะมีโอกาสคว้าสามแต้มแล้วกันก็รอดูนะครับติดตามได้ผมว่าเป็นเกมที่ยากแต่ฟอนตาเล่น่าจะผ่านได้เพราะว่านักเตะตอนนี้หลายๆคนเริ่มกลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับโดยเฉพาะอีเอนากะ แล้วก็มีเคชิเนนยิงประตูได้ต่อเนื่อง วากิสกะที่กำลังดีนะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ที่พร้อมจะทดแทนได้อ่าอย่างเนี่ยพี่เจชนาธิปไดยะโทโนะ ยูโคบายาชิ ก็รอติดตามนะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันนะก็หวังว่าเขาจะได้กลับลงมาเล่นแบบเต็มที่ให้กำลังใจเขาเต็มที่อยู่แล้วนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ผมเชื่อด้วยการที่พี่เจเขาสู้อยู่แล้วก็น่าจะผ่านได้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ก็รอติดตามไม่แน่เกมนี้อาจจะได้ลงสนามก็เป็นไปได้ไม่มีใครคาดเดาได้อยู่ที่โทรุโอนิกิเลยนะครับอ่ะติดตามกันฟอนตาเล่เจอกับนาโกย่านะครับ Facebook YouTube และสยามสปอร์ต ห้าโมงครึ่งวันพุธนี้ดูกันได้น่าสนุกแน่นอนนะครับช่วงเย็นๆถ้าใครว่างไม่ได้ทำอะไรอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ